อังคารคลุมโปง Podcast
วิ่งไรเดอร์ เป็นประสบการณ์โดยตรงของคุณอาร์ต ที่เจอลูกค้าส่งข้อความออเดอร์สุดหลอนจนน่าขนลุก ของที่สั่งไปนั้นคืออะไร ไปหาคำตอบได้ใน EP นี้
ก็คือเนี่ยผมอะ จะ วิ่งไรเดอร์เป็นอาชีพ คือเอาง่ายๆคือเป็นอาชีพหลักเลยฮะ
ค่ะ
เพราะว่าผมก็แบบวิ่งวิ่งเนี่ยอย่างเงี้ยมานานแล้วมาสักเกือบเกือบปีแล้วฮะ
อืม
ส่วนใหญ่อะผมจะวิ่งช่วงเวลากลางคืนเพราะว่ารถมันก็ไม่ค่อยมีแล้วก็มันก็ไม่ค่อยร้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เรื่องของเรื่องอะ วันนั้นอะมันก็เพิ่งผ่านมาไม่ถึง2 เดือนครับแค่แบบคืนวันที่31คืนวันเข้าดาวอะก็ฉลองปีใหม่ไปด้วยแล้วก็เปิดงานวิ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็คือเรื่องอะ ผมมาได้ออเดอร์จากร้านข้าวแถวที่ผมนั่งรออะ ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณสัก5 ทุ่มกว่าๆฮะ
อืม
ผมก็กดรับงานตามปกติแล้วผมก็ไปที่ร้าน ผมก็ไปรับอาหารแล้วทีเนี้ยผมก็ไปเจอพี่ไรเดอร์คนนึงก็รู้จักกันเนี่ยฮะ เขาก็ถามบอกว่าเขาก็ชวนคุยว่าเออได้เหรอได้งานเหรอไหนไปส่งไหนหรือว่าไปส่งแถวไหน ไกลไหมอะไรอย่างนี้เขาก็แบบถามตามภาษาเขาอยู่แล้วเพราะว่าไรเดอร์เขาก็ต้องถามกันอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ผมก็ไม่ขี้เกียจพูดอ่ะผมก็เลยยื่นโทรศัพท์ให้เขาดูแล้วเขาก็รับโทรศัพท์ผมไปดู
อืม
สีหน้าที่เขาเห็นโทรศัพท์ผมอ่ะคือแบบสีหน้าคือแบบอารมณ์คนแบบหน้าไม่มีเลือดวะพี่
อืมหน้าถอดสี
ใช่ครับหน้าแบบหน้าเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
อืม
ครับ
ผมยังถามบอกพี่ป่วยปะเนี่ยพี่เป็นไรเนี่ยบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
ก็ไปคนเดียวเหรอ ผมก็อ้าวไปคนเดียวดิพี่ผมไม่ได้เอาแฟนมานี่ผมก็ล้อเล่นอะไรไป แล้วทีนี้เขาก็ถามบอก แล้ว เคยไปไหมสถานที่เนี้ย
ค่ะ
ว่าไม่เคยไปพี่ผมเพิ่งจะได้เนี่ย ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าหมู่บ้านมันคือหมู่บ้านอะไรเนี่ย
อืม
เขาก็บอกว่าอ๋อเนี่ยไปอะระวังระวังตัวด้วยไม่ต้องกลัวผีหรอกกลัวคนดีกว่า ผมก็โอเคผมก็รับปุ๊บ
เออทำไมพูดจั่วมาขนาดนี้ ก็กลัวทั้งสองอย่างแหละ
อืม
ใช่ฮะคือแบบผมตั้งใจตั้งแต่เขาถือโทรศัพท์ผมแล้วก็มองแล้ว
ค่ะ
แบบเขาผมก็อยากจะถามเขาแต่ผมด้วยความกลัวไงไม่อยากจะถามแล้วก็แบบถ้าถามไปแล้วเขาเล่าอย่างเงี้ยผมก็
อืม อ่ะกลัวอีก
ไม่กล้าไปส่งอีกก็ยกอีก
อืม
ก็คือผมก็รับอาหารอะไรเงี้ยแล้ว
ฮะ
เขาก็ถาม อาร์ตมีไฟแช็กไหม
อืม
ผมก็ถามไปผมก็ย้อนกลับไปเอาพี่ถามทำไมอะ พี่จะดูดบุหรี่เหรอ บอกไม่หรอก ถามว่ามีไฟแช็กหรือเปล่าถ้าไม่มีพี่จะได้ให้ยืม
อืม
อืม
แล้วไม่ทันขาดคำอะพี่ มันมีข้อความเด้งมาจากลูกค้า
ครับ
ค่ะ
โน้ตบอกว่า น้องไรเดอร์คะรบกวนแวะร้านขายของชำซื้อธูปให้พี่มัดหนึ่งได้ไหม
โอ้โห
อื ม
แล้วทีนี้ผมก็อ้าว เขาก็เห็นนะที่ว่า โน้ตอะมันโน้ตมาเขาบอกว่านี่ไง
ค่ะ
พี่ถึงถามเองอะว่ามีไฟแช็กหรือเปล่าพี่จะได้ให้ยืมไป
เออเหมือนเขารู้เหมือนเขาเคยไปส่งที่นี่มาก่อนเห
เออ
แต่
รอ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าแต่ทำไมเขาไม่บอกผมตั้งแต่ตอนแรก
อืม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 
แต่ก็คือแบบ ผมก็ไม่ได้อะไรผมก็โอเคครับครับครับเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาให้ทิปพิเศษ ให้พิเศษผมก็โอเคผมก็อยากได้ตังค์อะเนาะผมก็อ่ะครับผมก็ไปรับอาหารปุ๊บแล้วซื้อธูปแล้วก็ขี่ไประยะทางอะพี่มันประมาณ5
อืม ค่ะ
กิโลฮะ
ครับ
5 กิโลจากจุดที่ผมยืนอยู่แล้วก็ไปส่ง แล้วทีเนี้ยผมก็ไปถึงข้างหน้าหน้าหมู่บ้านนะ
อืม
มันเป็นอารมณ์แบบเหมือนหมู่บ้านชั้นเดียวฮะทาวน์เฮาส์อะ
ครับ
อืม
แล้วก็ข้างหน้าพี่ว่าแปลกไหมวันที่31ใช่ปะ
ค่ะ
ปกติอ่ะมันเป็นวันก่อนปีใหม่อะปะพี่แต่มันไม่มีคนมานั่งกินอะไรกันเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
คือมันเงียบผิดปกติ
แบบ ใช่พี่เหมือนมันเงียบผิดปกติมีบ้านเปิดไฟนะฮะเปิดอยู่3-4หลังข้างหน้าแต่ออเดอร์ที่ผมไปส่งอ่ะมันอยู่ท้ายเลยพี่มันอยู่ซอย7ผมจำได้แม่นเลยซอย 7หลังที่4ซอย7ผมก็เข้าไป
อืม ค่ะ
ผมก็ตกใจเลยไปจอดปุ๊บ บ้านนะพี่มันไม่มีคนอยู่อะพี่
ค่ะ
ล้างทั้งซอยอะซอย 7อะ
เออ
แล้วผมก็โทรไปหาลูกค้าว่าพี่ครับ พี่รบกวนดู ที่พี่ปักหมุดให้ผมหน่อยได้ไหมเผื่อพี่ปักผิดเพราะว่าผมมาถึงจุดแล้วเนี่ย
อืม
คือมันเป็นบ้านร้างเพราะว่าผมรู้ได้ไงว่าเป็นบ้านร้างมันมีไอ้ไวนิลอะฮะที่ธนาคารอะเขาจะยึดทรัพย์อะมาปัก
อืม
ครับ
แปะแปะไว้อะ
อืมอืม
อ่า
แล้วก็ข้างในมันก็รกคือแบบร้างทั้งซอยอะพี่เอาง่ายๆ
อืมอืม
อืม
ผมก็โทรไปอีกแล้วเขาก็สวนมาอีกนะบอกว่าโอเคนี่แหละถึงแล้ว น้องไรเดอร์ครับพี่รบกวนอะ ที่บอกว่าให้ซื้อธูปไปให้ตอนแรกอะ น้องรบกวนเปิดกล่องข้าวอะแล้วก็จุดธูปปักให้พี่หน่อยได้ไหม
อืม
ผมก็บอกโอ้พี่มันจะนอกเหนือหน้าที่ผมแล้วนะ
อืมอืม
ผมก็บอกว่า เดี๋ยวพี่ให้พิเศษ โอเคโอเคผมก็แบบเหมือนแบบ ด้วยอารมณ์ที่แบบกลัวด้วยแบบแล้วก็ไม่ตั้งใจทำอ่ะผมก็จุดส่งไปแล้วก็ปักปัก
อืม
อืมอืม
ก็แบบความห้าวของผมอ่ะ
ค่ะ
จุดจุดแล้วปักปักแบบปักปักแล้วเขา ก็โทรคุยกันอยู่นะแล้วเขาก็โทรพูดมาอีก เขาบอกว่า น้อง ถ้าน้องทำเสร็จแล้วอ่ะน้องเดินไปที่รถแล้วอย่าหันกลับมามองแล้วน้องก็รีบขี่ออกไปเลยไม่ว่าอย่างไงน้องก็อย่าหันกลับมามอง
ค่ะ
อืม
อ่ะก็พูดมาอย่างเงี้ยเนาะพี่ปูมาแล้วอะ
เออ
ก็แบบ ถ้าจะมันไม่มองมันก็ไม่ได้อะผมก็
ครับ
อ่ะเอาซะคือจะมองไหมอะ ก็บอกก็แบบขึ้นคล่อมรถปุ๊บก็เขี่ยวมาหน่อยนึงแล้วก็ แวบนึงอะก็หันกลับไปมอง
อืม
ที่พี่เคยดูหนังจอมขมังเวทไหมฮะ
อืม
อีฉากที่มันเป็นแบบเอาของไปเซ่นไหว้ แล้วก็ผีแบบมารุมกินอะ
อืมอืมอืม
ที่แบบผีเป็นตัวดำๆดำๆอะ
ฮะ
เนี่ยอย่างนั้นเลยพี่แบบรุมกินกันอะ
อืม
ไอ้ตรงข้าวที่สามกล่องที่ผมไปปักธูปอะ
ฮะ
แล้วก็มีตนนึง แบบเหมือนเขาจะรู้ว่าผมมองเขาเรื่อยเนี่ยแล้วแบบเหมือนมันก็ จะพุ่งมาหาผมอะ
ฮะ
ก็ผมก็จังหวะนั้นผมก็บิดแบบบิดออกมาเลย
อืม
แล้วผมก็มา ที่ร้านแล้วก็พี่ไรเดอร์คนนั้นก็นั่งอยู่ ผมก็ถามเขาพี่ผมถามตรงๆเหอะ อ่ะเดี๋ยวผมเล่าข้ามไปคือผมมาจอดปุ๊บอะ แล้วเขาแบบเขาทำหน้าตาใส่ผมแบบเหมือนเขายิ้มเจียมเจียมอะ
อืม
แล้วเขายิ้มบอกเป็นไงอะเรียบร้อยไหม เขาบอกว่าโหเรียบร้อยแล้วพี่ผมโดนผีหลอกมาเนี่ยพี่เขาก็บอกว่า โอ้พี่ไปครั้งแรกพี่ก็ไปแบบเองนี่แหละเขาก็โดนมาหมดแล้ว
อ่า ฮะ
พี่ไม่บอกอ่ะเพราะพี่อยากให้เองรู้ไง แล้วผมก็ถามเขาอีกบอก แล้วมันมีประวัติอะไรไหมพี่เขาบอกว่ามันก็ไม่มีประวัติอะไรหรอกมันก็เป็นบ้านคน ทั่วๆไปแหละแต่เหมือนเขาไม่ได้อยู่แล้วแบบเหมือน
เออ
ไอ้ พวกผีอะไรเขาก็มาคงจะมาใส่อยู่มั้ง
อืมอืมอืม
คนจรจัดยังมีเลยผีจรจัดก็มีเหมือนกันเนี่ยเขาก็ย้อนผมมาอย่างนี้
อืม
แล้วตอนเช้าอ่ะ ผมก็แบบ ไม่ได้อ่ะผมต้องกลับไปดูอ่ะคือตอนเช้าเลยพี่แบบกลางวันเลยจ้าโล่เลย
ค่ะ
ผมก็ย้อนกลับไปดูอีกว่ามันเป็นยังไง ผมก็ไปบ้านเลขที่เดิมอะจำได้ พี่แนนเข้าใจว่าแบบ กล่องข้าวพี่
อ่า
แบบเป็นทูปปักอะประมาณเกือบ30-40
ค่ะ
กล่องอะพี่อยู่ตรงนั้นอะ
อืมไม่ได้มีแค่ของเราที่ไป
โห
ใช่ครับ
ส่ง
เออ
ใช่จ้ะแล้วก็มีผ้าสามสีแบบผูกต้นไม้มั่งแล้วก็มีแบบหู มีตุ๊กตาพระเศียรขาดคือแบบ
อืม โอ้เป็นแหล่งรวม center เลยเนาะ
แต่
อืม
น่าใช่ครับน่าจะใช่
อืม
แต่เมื่อคืนคือไม่เห็นถูกไหม
แล้ว ใช่ครับกลางคืนคือตอนไฟกลางคืนอ่ะผมไม่รู้ว่าอะไรบังตาผมหรือเปล่านะ
เออ
หรือว่าอะไร
มันมืดแหละคุณอาร์ตมันมืดแหละนั่นว่า
มันน่าจะมืดแต่
อืมอืม
ไฟมันก็ส่องถึงนะพี่แนนแต่ผมไม่เห็นอะไรเลยอ่ะเห็น
อ๋อ
เออเออ
แค่ข้าวสามกล่องที่ผมตั้งไว้อ่ะ
อ๋ออ๋อ ฮะ
แล้วคนสั่งอ่ะคุณอาร์ตเราแต่ว่าคือด้วยความแบบความสัมพันธ์ระหว่างคนสั่งกับไรเดอร์ก็จะได้แค่คุยกันกับส่งข้อความกันเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเขามีความสัมพันธ์ยังไงกับบ้านหลังนั้นที่เขาสั่งให้เราไปส่ง
อ่า
อ่าเรื่องนี้มีคำตอบพี่ผมก็ถาม
อ่า
ผมไปถามมาแล้ว เขาไปขออะไรเขาก็ได้อะพี่บ้านหลังเนี้ย
อ๋อ
โอ้เป็นลักษณะนั้นไป
อ่า
ครับ
อ่า
อืมอืมอืม
แบบขอแล้วได้แล้วคือแบบ
อ่า
เอามาเลี้ยงอะไรเงี้ยฮะแบบเหมือนขอหวยอะไรเงี้ย
อ่า
ครับ
เขาก็ขอโชคลาภอะไรเงี้ยเขาก็ถ้าได้แล้วเขาก็เอามาเลี้ยงอาหารอะไรอย่างงี้ด้วย
อ่า
อื
อืมอืมอืม
ม
แล้วพี่ไรเดอร์ท่านที่คุณที่เป็นเพื่อนคุณอาร์ตอ่ะเขาเจอแบบคุณอาร์ตไหมหรือว่าคือเขาก็แค่ไปปักธูปแล้วก็เสร็จภารกิจก็ไม่ได้เห็นอะไร
เขาเจอยิ่งกว่าผมอีก
หรอ
ครับ
เขาเจอยิ่งกว่านี้คือยังไงคะ
คือเขาแบบ ตามอะตามแบบถึงบ้านเลยอะคือแบบ เหมือนเขาเป็นคนที่แบบ ไม่เชื่อและลบหลู่อะ แต่อันนั้นอะ ไม่ใช่ผู้หญิงสั่งแต่เป็นผู้ชายสั่ง
อืม
แล้วก็ให้ทำแบบเดียวกันผมเลย
อืม
แต่พี่ไรเดอร์อะ เหมือนเขา จุด แล้วเอาเท้าอะเขี่ยกล่องข้าวอะเอา
อ
อุ้ยื
ม
อันนี้พูดคำหยาบเดี๋ยวไหม อ่ะแล้วแบบเอาแดกแดกแดกเงี้ย
อุ้ย
โอ
โอ้
แล้วแบบเอารองเท้าเขี่ยแบบเอากินกินกินแดกแดกแดกไอ้พวกผีไม่มีญาติ้
้ โอ
อะไรเงี้ย นี่เขาเล่าให้ผมฟัง
โ
ฮะ
คือเขาจนแบบเขาต้องแบบ
ห
ไปหาหลวงพ่อแบบไปวัดเลยคือแบบเขาตามอ่ะคือแบบทำอะไรก็คือแบบแวบเห็นแวบเห็นแวบเห็นเลย
อ่าอ่าอ่า
อืมอืม
โอ้แล้วหลังจากนั้นยังได้รับออเดอร์อะไรแบบนี้หรือให้ไปส่งในซอยนั้นอีกไหมคะ
ครับ มีฮะมีแต่เป็นของมีแต่เป็นคนอื่นและผมก็ไม่รู้ว่าผมอันนี้ผมก็ไม่แบบ ไม่ใช่ว่านิสัยไม่ดีนะพี่คือผมอะ ไอออเดอร์คนเนี้ย
เออ
ไอเด็กคนเนี้ยมันมาใหม่แล้วมันก็
ฮะ
บอกว่าพี่ไปทางไหนเนี่ยเงี้ยแล้วผมก็ไม่บอกมันหรอกแล้วให้มันไปแล้วมันก็กลับมาว่าผมนะบอกโอ้พี่ทำไมไม่บอกผมเลยอะ
เออ
มีผีก็ไม่บอก
แล้วให้ไฟแช็กไปไหมให้ไฟแช็กไปไหม
ใช่ เขาบอกว่าผมก็พูดไปคำนึงบอกว่า เรารู้นายก็ต้องรู้ดิ
เออ
อ่ะ แล้วคุณอาได้ให้ไฟแช็กไปไหมตอนเด็กใหม่มาเนี่ย
อันนี้ผมไม่ได้พูดอะไรเลยพี่
อ๋อ
ก็แบบ
ให้ไปเจอเอง
เขาก็แบบ ให้ไปเจอเองเลย
เออแล้วนี่ผ่านมาสัก3 เดือนแล้วอะยังแบบมีออเดอร์แบบนี้หรือไปที่อื่นแต่ให้ลักษณะนี้ให้แบบไปจุดธูปมีไหมคะ
มีเป็น ขับจากราชภัฏนะฮะอันนี้เราอันนี้บอกสถานที่นะพี่
ฮะ ไม่ต้องบอกก็ได้ค่ะ
เส้นคลองชนฮะ
อืม
ไปส่งหอพักนักศึกษา
แป๊บนึงนะไม่ต้องบอกก็ได้เส้นของชนครับพี่
ไม่ได้แบบไม่ได้บอกสถานที่ไงเส้น
อ๋อ
อ๋อ
ทางถนน
โอเคโอเค
ใช่ฮะก็คือ
อ่าไปส่ง
มันเป็นถนนสองเลนใช่ไหมพี่แนน
เออค่ะ
แล้วไฟสปอตไลท์อ่ะมันก็ฉายไป มันก็พอพี่แบบเห็นไกลๆอ่ะ
อ่า
ผมก็เห็นเป็นอะไรก็ไม่รู้สีขาวๆใหญ่ๆยาวๆ
อืม
ผมก็ทีแรกผมก็คิดว่าน่าจะเป็นหมาแหละผมก็เบี่ยงซ้ายหน่อย แล้วพอเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันไม่ใช่หมาพี่มันเป็นห่อศพอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ อ๋อผ้าห่อศพ
ใช่ฮะมันเป็นผ้าห่อศพมันเป็นผ้าห่อศพเลยนะพี่อันนี้ผมสาบานได้เลยว่าผมไม่ได้เมาผมไม่ได้ง่วง
เออ อืม
แล้ว
อืม
อืม
ผมไม่ได้อะไรเลย
อืม
แล้วที่พีคไปกว่านั้นนะคือแบบทำใจดีสู้เสือแบบทำเป็นไม่มองก็คือด้วยความที่เป็นอารมณ์คนนะเนาะพี่แบบ
ค่ะ
หันมองดิว่ามันตามมาไหมคือมันไม่ได้วิ่งมันไม่ได้อะไรนะพี่แต่มันวิ่งตามอ่ะ
ค่ะ
กลิ้งเหรอ
ใช่พี่มันกิ้งกิ้งกิ้งม้วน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 อะตามจนจะถึงตูดรถผมอยู่แล้วอะ
เออเออ เออ
แล้วพอถึง แบบที่ว่าเป็นคอสะพานอะมันจะมีไฟอะ
ค่ะ
อืม
มันค่อยๆหายไปพี่มันค่อยๆสลายไปคือปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลย
อ
โอ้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 โหย
ื ม ก็เจอโหดหลายเรื่องเหมือนกันนะคุณอาร์ต
โอ้ยผม ผมเจอไอ้ไรเดอร์นี่ผมเจอเรื่อยฮะพี่
อืม
หรอ
บางทีก็มาแว็บนึงบางทีก็ตัดหน้ามั่งบางทีก็
<chuckles>
กระโจนเข้ามามั่งให้เราแบบทำให้เราตกใจแต่ผมเป็นแบบ
อืม
ประเภทที่ว่าไม่ค่อยตกใจอะไรง่ายๆ
เออ
อังคารคลุมโปงพอดแคสต์